อุ้ยน้ำใสมากเลย
ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าเมืองไทยจะมีแม่น้ำใสๆแบบนี้เหลืออยู่นะฮะจนสามารถมองเห็นเงาตัวเองถึงพื้นน้ำเลยครับ เป็นที่มาของชื่อแม่น้ำแห่งนี้นะครับ แม่น้ำเงาครับ แม่น้ำที่ไหลขึ้นเหนือ
เป็นเจี๊ยบเลย
ฝั่งหนึ่งเป็นจังหวัดตากครับและอีกฝั่งหนึ่งเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอน โอ้ใช่แล้วครับ เรากำลังจะได้ชมความงามของทั้งสองจังหวัดกับธรรมชาติเงียบสงบ ไม่มีแม้แต่เสียงโทรศัพท์ครับ
บิน ดูครับ โอ้โห สุดยอด
เจอนกสวยๆเพียบเลยนะ
ทริปนี้นะครับผมจะพามาสำรวจกิจกรรมล่องแคนูบนแม่น้ำเงา ใช่ครับเรือแคนูครับไม่ใช่เรือคายักระยะทางรูทเต็มๆเนี่ยตั้งแต่บ้านสบโขงครับ ยาวไป 50 กิโลเมตรครับไปถึงอุทยานแห่งชาติแม่เงา แต่วันนี้เราจะย่นให้เหลือ 20 กิโลพอครับ แล้วเอาเวลาตอนเย็นไปชิลเอาที่อุทยานครับเล่นน้ำกินหมูกระทะผมไม่บ่อยนะครับที่จะมีโอกาสมาทริปแบบนี้นะครับเพราะช่วงที่แม่น้ำเงาสวยสุดเนี่ยคือช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ครับ
สนุกมากเลยเมื่อกี้ตอนมีแก่งนะ